โอ้ติดทัดกินเราพี่น้องเอ้ย นั่นใส่บ่วงอะไรล่ะ พุ่น โอ้ยผมบ่ได้ลงมาทางนี้ครับ บ่คิดว่ามันสิมี อ้ายนั่นครับ อ่ะเอาจอบใส่ทางนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย พุ่น ดึกไว้ไงพี่น้อง แล้วผมติจอบใส่ตามทางก็นี่แหละตามทางมันนี่แหละสัก3หลัง4หลัง โอ้ย เพิ่งจะใส่บ่วงไว้ บ่วงกระดีด้วยนะ แต่ไม่มีโต้พี่น้องโอ้มา หลักใส่เท่านี้แหละ ครับผมกราบสวัสดียามเช้าพี่น้องส่องบ้านและสวนเจริญพรนะ โดยใส่โทนในพานผู้กินดื้อคือเก่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมายำ กับดักหนูครับนะ เมื่อวานมาจากทางพุ่น <laughs> ไปผองูเหลือมไงงูเหลือมไม่งูหลามแบบ อ่ะ ก็เลยได้มาทางนี้พอมาทางนี้โอ้ยพี่น้องเลยเมืองขวย นะมาพันกินกันหรอครับพวกนี้ โอ้ย เต็มเลยพี่น้อง ไม่ได้เข้ามาทางนี้ เออ เลยใส่กับเล็กไว้ครับ มองที่สิไป บ่อยากเข้าบ่หันเข้า <laughs> ไปพอบักหลามใหญ่พี่น้อง <laughs> เลยหนีมาทางนี้ พอดีมาทางนี้โอ้ย เสียดายแฮงบ่ได้เข้ามาคือเขา นะครับ นี่ในกับเล็กผม อ่ะ เลยใส่กับเล็กไว้อยู่บ่จักอันหรอกครับ อ๋อ หลังแหลกกับลั่นพี่น้อง หลังแหลกลั่นลั่นลั่น มีตัวอยู่มีตัวอยู่ ฮะ จักหนูยังโมโหแล้วกับลั่นนี่ แสดงว่ายังเหลืออยู่ครับ ฮะ อาจจะเป็นหนูซิ่งเขาก่อนก็ได้ ไม่มีทางเลยพี่น้อง ทางแหลนมัน ไม่ได้คุณแล่นไปแล่นมาอยู่นี่นี่ เอ๋อ หลังแรก บ่ไม้ไม่ได้พี่น้อง ไปเบิ่งแนว สันคลอง สันคลองไหมพี่น้อง อ่ะ ที่ผมบอกเขามาเพราะว่ามันเป็นขั้นคลองไหม ครับพวกคุณเด็ก บ่ถึงปีเลยปีหนึ่งอะไรอ่ะปีหนึ่งอ่ะประมาณปีหนึ่ง บ่คิดว่ามันสิมี หนูครับ โอ้แต่เขามาพาพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้เสียดายแฮง ปกติผมใส่อยู่หม่องนั้นแหละเนี่ย ย่างมาหม่องนี้ไกลๆกันนี่บ่ย่างมาครับ นะ พอมาเมื่อวานนี่ เมืองพี่น้อง โอ้ นี่ เขาไปกินหมดแล้ว เขาอุดหัวอีก ครับ นี่ ครับ ว่างกัน ใส่กับเล็กไว้ นะแต่มีห้อยเขาใส่บ่วง ข้าไปอยู่ครับ <laughs> เอากับฟืนกดนิดนึงเนาะ แบ่งกันกินกันพี่น้อง นะ เพิ่นใส่บ่วงข้าไว้ เพราะว่าผมเห็นห้อยบ่วงเพิ่นนี่มันดีดออก มีทางแลนพอล่างๆพี่น้องไง ผมก็เลยใส่ดักไว้ เฮ้ย มีใส่ละ โอ้บ่ได้เขามาหันเพิ่นพี่น้อง มึง อันนี้มีบ่ มีอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่อกันแล้วเถอะ เอากลับบัดรถ แม่นบ่ กลับแหลก เอา สงสัยสิหายเลยพี่น้อง เฮ้ย เขาเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย หายเลยครับพี่น้อง นี่ อีไตยูครับ อีไตยูแต่กลับหายพี่น้อง โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว ลึกไปทางไหน แต่ก็หายเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ขี้ไต เดี๋ยวเบื้องหลังอีกครับ โอ้ย เมียอะไรครับหายแล้วพี่น้องเอ้ย มึงคุยมัน โอ้ครับครับ มึงครับ ไว้มันเต็มเลยน้อง เขาจะเอาไปอยู่บ่ บ่วงเขายังคือเก่าอยู่น้อง เดี๋ยว เบื้องหลังอีกกัน ไปทางไหน โอ้ย เบื้องทางมาเรียนพี่น้อง น่าจะมีเรียนอยู่ มาขอกลับห้องมาเนาะ ขอกลับห้องมาละเอ้า ทางไหนล่ะพี่น้องเอ้ย ที่เขาจะเอาไปมาละ บ่ครับ บ่ติ้งกันตัวนี้ บ่ติ้งบ่ติ้ง บ่ได้มัดไว้บ่ อ่ะเขาเอาไปก็มาว่ากันนะครับ เอามาแจกใส่ของเพิ่นเนาะ <laughs> กินแล้วจะเพิ่นสิบ่เอา ไป นะครับ เห็นอยู่อันเดียวพี่น้องเอ้ยอีกอันหนึ่งหาย อันนี้ก็บ่ติ้งพี่น้องเอ้ย บ่เข้าบ่ติ้งเลยตัวนี้ บ่เข้าบ่ติ้งตัวนี้ อ่ะหมายต่อไปหมายต้นต้านพี่น้อง ใส่ไปสองอัน โอ้ยางอากลับจนวางหนึ่ง กลับหายขี่ไต่อยู่ มันหมายความอย่างไรพี่น้อง ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ นะเซียน ลองวิเคราะห์ให้ผมเบิ่ง ขี้ไต่อยู่ครับแต่กลับหาย นะ ผมอยากแต่ผมหมัดมาอยู่ขนาดแหละ หมัดไปครับ ต่อเขา นะยางหาจนเมื่อยครับ นะว่าเป็นยัง มันหลุดมายางมาต่อพี่น้อง ยังไม่ได้จักแต้มเลย ไม้นี่ปกติได้หนึ่ง มื้อนี้ไปไหนเนาะ ใส่หมดเลยล่ะบัดนี้ ได้แล้วบ่เคยหมัดบ่เคยเห็นไม้ไปเลยครับ จำเอาอย่างเดียว ต่อมากก็ลืม อ่ะอยู่นี่นี่ ในรังนี่ รังนี่กะ อ๋อ แม่นแหละครับเขาเอาไปแหละครับหายพี่น้อง หายละ นี่ กับนี่ก็หาย โอ้โจทย์หลายแถวนี้ <laughs> เอา หายหลังที่สองพี่น้อง มีหอดเปิดมีหอดเปิดเลย สอง อันนี้บ่แมน อันที่ใส่ละ อันกับบ่แมนสิหายบ่นี่ แม่นแล้วครับพี่น้อง หายครับ หมองนี้ก็อีกอันหนึ่ง หายไปจ่อย <laughs> ม่วนดีแล้วใส่กับหนูนี่ อันนี้ก็หายครับ หลังที่สามพี่น้อง หายแน่นอนชัวร์ เรียบร้อยสามอันงวดนี้ <coughs> หมองนี้ครับจำได้อยู่นี่ใส่หมองนี้นี่ อ่ะ ว่ากันไป อ่ะ หายไป3เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้ย ถ้าเบิ่งไม้นี่ ไปไหนพี่น้อง คือบ่ แซว อยู่คือเก่าพี่น้องเลย คือบ่ไก่บ่ติงเลยโอ้ ดีดครับพี่น้อง กับลัน แต่บ่อยู่ หนูซิ่งบ่ กับลันครับพี่น้องเอาบ่อยู่นะ เอากันไว้แล้วเอากันไว้แล้ว ผมใส่ไป3ครับ แล้วนี่ ใส่ไป3บ่มีแต้มบ่มีตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องหันไปใส่เขาเปลือก คือเก่าแล้วครับ <laughs> กี่ไต่บ่ค่อยมัน ใส่บ่เป็นหรอก ครับ ได้ละ เอามาแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง ติดหาง นี่ก็หลุดฟันน้ำนมบ่ <laughs> เอา ติดขาพี่น้องติดขา นะเดี๋ยวผมจัดการก่อนไอ้เบิ้ง อ่ะหลุดหน่อยฟันน้ำนมครับเมื่อไรพอตัวใหญ่เขาจะซื้ออะไรโอ้ยเนาะ ยังบ่มาเลยพี่ บ่พอใส่ไงเลยครับ บ่พอแฝงเลย อ่ะพี่น้อง แต้มแรกครับ อ่ะ ก็ได้ใส่ถุงมานะเขาเลย อีกหลัง อีกหลังอยู่ฝีบ่ อ๋อหลังนี้ก็ถือพี่น้อง มาแล้วครับ โอ้ย ปุ่นปุ่นโอ้ ใส่ด้วยกันเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ อ่ะแต้มสองพี่น้อง หาย3ได้2 โอ้ บุญด้วยกันครับฟันน้ำนม ขอบด้วยกันนะ อ่ะ บอกด้วยกันนะครับ เอาไปหน่อย ใส่ด้วยกันครับโอ้ พอแต่หลุนแนวหน่อยเลย อ่ะหมายสุดท้ายเลยพี่น้อง อีกเก้าเก้าแหละ บ่ได้ไม้ใหม่ให้เขาเลย นี่ เอ้า ยังมีทางเรียนอยู่เลยครับยังออกมาอยู่ได้นี่ ว่านี่เสียดายแห้งมากพันเราอีกครับว่าเป็นไงเลย ยังเรียนอยู่บ่ อ่ะมึงกลับพ่อไม้นี่ ไปอีกแล้วครับ เดี๋ยวใส่ใบยี่สามหลังบ่ ไงใส่ใบยี่สามกลับ ยิ้มได้ปะนี่ <laughs> ใช่เราบอกเห็นไม้ไปเฮ้ย อ่ะ ยังไงตัวนี้ โอ้ย บ่ไก่บ่ตีกันเหรอ นี่ ผมเห็นมันมีบักหอยเลยใส่ไว้ นี่ครับ เลยดักไว้ตรงนี้อันหนึ่ง บ่แมน โอ้ยนี่สองตัวไหนว่ามันนี่ เจ็บแต่รุ่นหน่อยครับ รุ่นใหญ่ก็พอเลย อ่ะ ว้าวพี่น้อง อ่ะ เบิ่งกันต่ออยู่หม่องไหนล่ะ อีกอันหนึ่งบ่ อีกสองเลยไป นี่ ผมเห็นขวายมันอยู่พี่ มาใส่กับแบบนี้ เดี๋ยวเห็นสั่นๆพี่น้อง โอ้ยกลับลันครับ กลับลันพี่น้อง ลันได้บริเต็ม บึ้ง ลันได้บริเต็ม โอ้ ติดน้ำแดงเลยพี่น้องเลย ติดสีแดงเลย นะ สงสัยบาดเจ็บสาหัสไปเลย โอ้ น้ำแดงติดเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวมันนำใหม่ครับ น้ำแดงติดอยู่ เดี๋ยวผมหามันไกลๆก่อนเผื่อมันอยู่ท่านี้ อ่ะเห็นแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมันล้างมาใส่ไหม ฮะขอบเปลือกฮะมาใส่ก่อน แค่หนึ่ง เห็นบ่ ส่วนหน่อยๆอีกอันหนึ่งบ่ เอออันหนึ่งอยู่ถึง เห็นไหม กับหายพี่น้องกับหาย กับหายเด้อนี่เด้อเสือกซึ่งเลยน้องเอ้ย นี่ เหมือนบ่อยู่ไหนล่ะ เอา นี่ เสือกซึ่งพี่น้อง มาแต่หนึ่งนะอีกแค่อีกแค่ โอ้ย โอ้ยมันก็ตายพี่น้องรุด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  รุดเด้อรุดเด้อเดี๋ยวผมจัดการก่อน รุดไปพุ่นพี่น้อง เกือบบ้านเกือบบ้าน รุด นี่ รุดครับรุดครับจะได้โต้อยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นดินดินอยู่พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ เกือบบ่ได้ครับ โอ้แม่พี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ย เดี๋ยวเราโอ้ มันมาพี่น้องเฮ้ย นะสรุปพอมีผลงานพี่น้องโอ้ อันนี้จะซึ้งเสื่องไหม โอ้จางจางจาง อ่ะ สรุปผลงานวันนี้ครับพี่น้อง3 แต้ม นะ ได้3 หาง โอ้ย เสียนหนูหน่อย <laughs> นะจมจนได้หนูใหญ่ <laughs> แล้ว เมื่อวานกันของงูเหลือมกับจักเหลือมจากน้ำเนี่ยผมโมโหหรอกพวกมิ้นที่แรกพี่น้อง อ่ะนอนอยู่กลางทางเลย ก็เลยต้อง ออกมาใส่ข้างหนึ่งก็เลยไปพอกหวย ปักลายเลย นะครับไปใส่อยู่ฟังหวยใหม่ฟังฟ้องใหม่ที่เพิ่นพูดใหม่ หัวไปอย่างไรเสียดายครับเข้ามาสาบไปนะครับแต่กับผมใส่ไปกับกับก็หายไป3 วันมื้อนี้ <laughs> กับเล็กหายไป3 วัน กับเล็ก3ได้หนู3อ่ะถือว่าคุ้มไงครับไม่ยังครับนะ ก็หาอยู่หากินมันนี่ก็มีหายเป็นเรื่องปกติเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวก็หาซื้อมาใหม่ครับนะโอเคครับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะมันหมาแล้วกันนะครับ ครับผมคลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาพี่ลาหนอมไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปต่อไปที่ว่าเขาไปเบิ่งในช่องบ้านสวนเจริญพรกันเลยนะครับนะคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม มันหมานครับ ถุงหมานถุงหมาน <laughs> โอ้ยเอาจะไหนครับพี่น้อง